เอ๊ะเคยสงสัยกันไหมครับว่า ในโลกชีววิทยาเนี่ย มันมีสิ่งมีชีวิตอยู่กลุ่มหนึ่งที่เหมือนเป็นเอ่อลิ้นชักรวมของแปลกอะครับ คือนักวิทยาศาสตร์เองก็ไม่รู้จะจับมันไปอยู่หมวดไหนดี เอาละครับ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กัน โอ้โห นักล่าเซลล์เดียว ป่าเคลป์ยักษ์ใต้ทะเล แล้วก็ราน้ำที่ทำลายพืชผล ฟังดูแล้วมันเหมือนคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมครับ แบบว่ามาจากคนละโลกเลย แต่เชื่อไหมครับว่าไอ้สามอย่างที่ดูไม่น่าจะเกี่ยวกันได้เลยเนี่ย มันกลับมีความลับทางชีววิทยาอย่างหนึ่งที่เชื่อมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน แล้วคำตอบเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะทำให้หลายคนต้องทึ่งครับ และคำตอบก็คือ ทั้งหมดนี้อยู่ในอาณาจักรเดียวกันครับ นั่นก็คืออาณาจักรโพรทิสตาหรือที่ขอเรียกเล่น ๆ ว่าอาณาจักรแห่งความแปลกเนี่ยแหละครับ ความเจ๋งของโพรทิสมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือคำนิยามของมันเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่ามันคืออะไรนะ แต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่อะไรต่างหาก คือพูดง่ายๆเลยนะ ถ้าสิ่งมีชีวิตชนิดไหนมีนิวเคลียส แต่ไม่ใช่พืช ไม่ใช่สัตว์ แล้วก็ไม่ใช่เชื้อรา ทั้งหมดจะถูกโยนมารวมกันในกลุ่มนี้เลยค่ะ เหมือนกับเป็นห้องรวมของพวกที่ไม่เข้าพวกอะครับ อ่ะเขาไม่รู้จะไปไหนก็มาอยู่ด้วยกันตรงนี้แหละ อะไรทำนองนั้นเลย ลองนึกภาพตามนะครับ อาณาจักรพืช สัตว์ ฟังไจเนี่ย มันเหมือนกล่องที่มีป้ายแปะชัดเจนเลย คุณสมบัติเป๊ะๆ แบ่งง่ายมาก แต่พอมาถึงโพรทิส โอ้โห มันกลายเป็นเหมือนลิ้นชักเบ็ดเตล็ดที่เรารู้จักกันดีเลยครับ คือทุกอย่างที่ไม่เข้าพวกจากกล่องอื่น ก็จะถูกโยนมาไว้ในนี้รวมกันหมด ซึ่งไอ้ความไม่เข้าพวกนี่แหละครับที่มันน่าสนใจ เพราะมันสะท้อนให้เราเห็นถึงความซับซ้อน แล้วก็เส้นทางวิวัฒนาการที่มันหลากหลายมากๆ ของสิ่งมีชีวิตในยุคแรก ๆ เลยล่ะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเริ่มเจาะลึกกันทีละกลุ่มดีกว่า ว่าในลิ้นชักรวมมิตรใบนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เริ่มกันที่กลุ่มแรกเลย กลุ่มนักล่า หรือกลุ่มที่ทำตัวเหมือนสัตว์ในอาณาจักรนี้นั่นเองครับ พวกเนี้ยเขาเรียกว่าโปรโตซัวครับ หัวใจหลักของพวกมันก็คือ สร้างอาหารเองไม่ได้ครับ จบเลย เพราะฉะนั้นทางรอดเดียวคือต้องล่า หรือไม่ก็ดูดซึมสารอาหารจากสิ่งมีชีวิตอื่น ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ใช่เลยครับ มันคล้ายกับสัตว์มากๆ และถ้าจะพูดถึงกลุ่มนี้จะไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้เลยครับ ตัวอย่างสุดคลาสสิกอะมีบา ดูวิธีการล่าของมันสิครับ คือมันจะค่อยๆ ยืดตัวออกไป ส่วนที่ยืดออกไปนี่เขาเรียกว่าเท้าเทียมนะครับ แล้วก็โอบล้อมเหยื่อ ฮุบเข้ามาในเซลล์เลย แล้วก็ย่อยซะ เป็นวิธีที่ดูเหมือนจะง่ายๆ บ้านๆ นะครับ แต่บอกเลยว่าประสิทธิภาพนี้ไม่ธรรมดาเลยล่ะครับ โอเค จากกลุ่มนักล่า มาดูกลุ่มต่อไปกันบ้างครับ กลุ่มนี้จะเปลี่ยนบทบาทไปเลย มาทำหน้าที่คล้ายๆ กับพวกเชื้อราในระบบนิเวศ หรือเรียกง่าย ๆ ว่าเป็นทีมรีไซเคิลประจำธรรมชาตินั่นเองครับ กลุ่มนี้ก็คือพวกราเมือกกับราน้ำครับ พวกนี้ก็สร้างอาหารเองไม่ได้เหมือนกันนะ แต่แทนที่จะออกไปไล่ล่าเหมือนกลุ่มแรก พวกเขาเลือกอีกเส้นทางหนึ่งครับ คือจะคอยย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว แล้วก็ดูดซึมสารอาหารเข้าไปแทน ซึ่งนี่แหละครับ คือบทบาทที่สำคัญสุดๆ ในการหมุนเวียนสสารในธรรมชาตินั่นเอง และถ้าพูดถึงราเมือกนะ โอ้โห วงจรชีวิตของมันนี่อย่างกับในหนังไซไฟเลยครับ คือปกตินะคะมันจะใช้ชีวิตแบบสันโดษ เป็นเซลล์เดี่ยวๆ กระจายกันไป ต่างคนต่างอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อาหารเริ่มขาดแคลน เรื่องมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นครับ พวกมันจะส่งสัญญาณเคมีหากัน เรียกเพื่อนๆ นับหมื่นนับแสนเซลล์ให้มารวมตัวกัน แล้วก็ฟิวชั่น กลายเป็นร่างเดียวที่เคลื่อนที่ได้เหมือนทากเลยครับทำงานร่วมกันเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์เป๊ะๆ เป้าหมายก็เพื่อสร้างส่วนที่คล้ายๆ ดอกเห็ดขึ้นมาเพื่อปล่อยสปอร์ พอภารกิจเสร็จสิ้นก็สลายตัวกลับไปเป็นเซลล์เดียวเหมือนเดิม โอ้โห มันเหนือจินตนาการจริง ๆ ครับ เอาละครับ จากนักล่ามาถึงนักย่อยสลาย คราวนี้เรามาถึงกลุ่มที่ สาม ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใหญ่และหลากหลายที่สุดในอาณาจักรนี้แล้วครับ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ทำตัวเหมือนพืช หรือจะเรียกว่าเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ของโลกใต้น้ำก็ได้ครับ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงพวกสาหร่ายนั่นเอง สิ่งที่ทำให้พวกมันเหมือนพืชก็แน่นอนครับ คือความสามารถในการสังเคราะห์ด้วยแสง แต่ที่มันพีคสุดๆ เลยคือ ความหลากหลายของมันนี่แหละครับ คือมันมีตั้งแต่ไซส์จิ๋วๆ อย่างแพลงก์ตอนพืชที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ไปจนถึงไซส์ยักษ์อย่างสาหร่ายเคลป์ที่สูงเป็น สิบ สิบ เมตร จนกลายเป็นป่าทึบใต้ทะเลเลยทีเดียว เอ๊ะ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมสาหร่ายมันถึงมีหลายสีจัง เขียวแดง น้ำตาล คำตอบง่ายนิดเดียวครับ ก็เพราะว่าสาหร่ายแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาใช้สารสีหรือพิกเมนต์ในการรับแสงแดดคนละชนิดกัน เหมือนใส่แว่นกันแดดคนละสีนะครับ พิกเมนต์ที่ต่างกันนี่แหละ ที่ทำให้เราเห็นมันเป็นสีต่างๆ ตั้งแต่สีเขียวที่เราคุ้นเคยกันดี สีแดงที่มักจะอยู่ในทะเลลึกๆ ไปจนถึงสีน้ำตาลของพวกสาหร่ายเคลป์ยักษ์นั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อน ในอาณาจักรที่เต็มไปด้วยความแปลกแบบนี้ แน่นอนว่ามันต้องมีตัวที่แปลกกว่าเพื่อน ตัวที่แหกทุกกฎเกณฑ์ มีครับ มีโพรทิสชนิดหนึ่งที่ทลายทุกกำแพงการแบ่งกลุ่ม คือมันเป็นได้ทั้งพืชและสัตว์ในร่างเดียวกัน และนี่ก็คือยูกลีลีนานี่แหละครับ คือที่สุดของคำว่าไม่เข้าพวกอย่างแท้จริง คืออย่างนี้ครับ ตอนที่มีแสงแดดนะ มันก็จะทำตัวเป็นพืชเลย สังเคราะห์ด้วยแสงสร้างอาหารเองชิวๆ แต่พอมันไปอยู่ในที่มืดไม่มีแสงเมื่อไหร่ มันจะสับสวิตช์ทันทีครับ เปลี่ยนโหมดกลายเป็นนักล่า ออกไล่กินสิ่งมีชีวิตอื่นเหมือนพวกโพรโทซัวเลย โอ้โห เป็นการปรับตัวที่น่าทึ่งสุดๆ ไปเลยครับ เอาละครับ พอฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห พวกนี้มันเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ดูแปลก ดูไม่เข้าพวก แล้วก็ดูไกลตัวเรามากๆเลย แต่เชื่อไหมครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ชีวิตประจำวันของเราผูกพันกับพวกโพรทิสอย่างใกล้ชิด ชนิดที่คาดไม่ถึงเลยละครับ คำถามคือ แล้วทำไมเราต้องมานั่งสนใจเจ้าลิ้นชักชีวภาพเบ็ดเตล็ดนี่ด้วยล่ะ มันสำคัญยังไง คำตอบเนี่ยอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิดเยอะเลยครับ ลองมองไปรอบๆตัวเราตอนนี้เลยครับ ตั้งแต่ของกินอย่างสาหร่ายแผ่นในซูชิ วุ้นในขนมหวาน หรือแม้แต่ของใช้ รู้ไหมครับว่าสารที่ทำให้เครื่องสำอางหรือยาสีฟัน มันข้นๆหนืดๆเนี่ย ก็มาจากสาหร่ายสีแดงที่เป็นโพรทิส แต่บทบาทที่สำคัญที่สุด ที่สุดจริง ๆ ของพวกมัน คือการเป็นผู้ค้ำจุนโลกใบนี้ครับ พวกสาหร่ายเซลล์เดียวเล็ก ๆ ในมหาสมุทรเนี่ย รู้ไหมครับว่ามันผลิตออกซิเจนให้เราหายใจกันเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งของออกซิเจนทั้งโลกเลยนะ แล้วมันยังเป็นจุดเริ่มต้นเป็นฐานของห่วงโซ่อาหารในทะเลทั้งหมดอีกด้วยครับ เห็นไหมครับ จากนักล่าเซลล์เดียว ไปจนถึงป่าสาหร่ายใต้น้ำโพรทิสแสดงให้เราเห็นแล้วว่า บางทีความแปลก ความไม่เข้าพวกนี่แหละ คือความสวยงามและความมหัศจรรย์ของชีวิต และมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกันต่อว่า ในลิ้นชักเบ็ดเตล็ดของธรรมชาตินี้ มันยังมีความลับหรือสมบัติล้ำค่าอะไรอีกบ้าง ที่ยังรอให้เราไปค้นพบสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ